สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณ Krugiig อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สอนคณิตฝึกคิดตามนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนนะคะ ซึ่งจำนวนนับทั้งสองจำนวนนะคะ จะมีจำนวนหลักที่ไม่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ สี่สิบสอง กับ สาม สี่สิบสอง เป็นจำนวนสองหลักนะคะ ส่วนสาม เป็นจำนวนหนึ่งหลักค่ะ สี่สิบสอง มากกว่าสาม ส่วนสาม น้อยกว่า สี่สิบสอง นะคะ ไปดูตัวอย่างถัดไปค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ ยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นจำนวนสามหลักค่ะ ส่วน ยี่สิบสอง เป็นจำนวนสองหลักนะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะมากกว่า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสอง ก็จะน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ค่ะ ในการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากันนะคะ เวลาเด็กๆสังเกตก็คือจำนวนใดที่มีหลักมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่า ส่วนจำนวนใด ที่มีหลักน้อยกว่าจำนวนนั้นก็จะเป็นจำนวนที่น้อยกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันในหนังสือเรียน ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ข้อที่สองใหญ่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านโจทย์ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไร การเปรียบเทียบจำนวนในแต่ละข้อ ในแต่ละข้อถูกหรือผิดนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อย่อยค่ะ ง่ายๆ แค่เด็กๆตอบว่าถูกหรือผิดเท่านั้นนะคะ ไปดูกันข้อที่หนึ่งเลยค่ะ สองร้อย มากกว่า ยี่สิบ คำตอบที่ได้คือถูกหรือผิดคะ ถูกต้องค่ะ คือคำตอบที่ถูกนะคะ เพราะว่า สองร้อย เนี่ย ดูจากที่หลักใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณครูสอนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ จำนวนใช่ไหมคะ สองจำนวนโดยดูที่จำนวนหลัก ถ้าจำนวนหลักอันไหนที่มากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่า แต่ถ้าจำนวนใดที่มีจำนวนหลักที่น้อย จำนวนนั้นก็จะน้อยกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ห้าสิบ น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถูกหรือผิดคะ ใช่ค่ะ คำตอบข้อนี้ถูกค่ะนักเรียน สังเกตที่หลักใช่ไหมคะ ต่อมาในข้อที่สามค่ะ แปดร้อยหก น้อยกว่า หกสิบแปด คำตอบข้อนี้ตอบว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ผิดนะคะ เพราะว่า แปดร้อยหก เนี่ยจำนวนหลักมันมากกว่า แสดงว่า แปดร้อยหก เนี่ยต้องมากกว่า หกสิบแปด นะคะ คำตอบข้อนี้ผิดค่ะ ต่อมาในข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ เก้าร้อย มากกว่า สี่สิบเก้า คำตอบที่ถูกคืออะไรคะ ใช่ค่ะ คำตอบที่ถูกก็คือถูกนั่นเองนะคะ เพราะว่า เก้าร้อย มีจำนวนหลักที่มากกว่า สี่สิบเก้า นะคะ เก้าร้อย มีจำนวนด้วยกัน สาม หลักนะคะ ส่วน สี่สิบเก้า มีแค่ สอง หลักค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า สามร้อยห้า น้อยกว่า ห้าสิบสาม คำตอบคืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คำตอบก็คือผิดนะคะ เพราะว่า สามร้อยห้า เนี่ยเป็นจำนวนที่มี สาม หลักใช่ไหมคะ ส่วน ห้าสิบสาม เนี่ยมีแค่ สอง หลักเท่านั้น แสดงว่า สามร้อยห้า เนี่ยต้องมากกว่า ห้าสิบสาม นะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ วันนี้เราเรียนกันในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวน สอง จำนวนที่มีหลักไม่เท่ากัน เวลาเด็กๆสังเกตนะคะ ให้ดูจำนวนว่าจำนวนใดที่มีจำนวนหลักที่มากกว่าจำนวนนั้นก็จะเป็นจำนวนที่มากกว่านั่นเอง ส่วนถ้าจำนวนใดที่มีจำนวนหลักที่น้อยกว่าจำนวนนั้นก็จะน้อยกว่าค่ะ ค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เด็กๆสามารถเปิดรับชมผ่านทางช่อง YouTube ของคุณครูได้อีกนะคะ ไว้มาพบกับคุณ Kru Krigig ในรายวิชาคณิตศาสตร์กันใหม่ สอนคณิตฝึกคิดตามค่ะ บ๊ายบายค่ะ